ค่ำคืนนี้ยายตาน้อยจะพาไปเลาะรอบเมืองอุดร เริ่มต้นจากการลอดอุโมงค์ทางใบพัดหนองคาย จะพาชมแสงสีความงามของเมืองอุดรตอนยามค่ำคืน เริ่มขึ้นอุโมงค์มาแล้ว เราสิพาไปไสต่อไปเบิ่งค่ะ พอขึ้นจากอุโมงค์ ซึ่งอุโมงค์จะสร้างอยู่ใบพัดหนองคายนั้นอยู่ตลาดรังสีนาเก่า ขึ้นจากอุโมงค์ต่อมา มันก็จะเป็นตลาดบ้านห้วย ซึ่งก่อนนี้ตลาดบ้านห้วยจะเป็นแหล่งชุมชนหรือว่าแหล่งค้าขายอาหารของเยอะว่าเถาะไป ก่อนนี้ตลาดบ้านห้วยจะเจริญมาก แต่ช่วงนี้ก็มีอยู่บ้าง และก็อาจจะหงอยเหงาไปนิดหนึ่ง เพราะว่าตลาดส่วนใหญ่แล้วหรือว่าแหล่งการทำมาค้าขาย แหล่งเศรษฐกิจเขาจะย้ายไปอยู่ตรงตลาดรถไฟ หรือว่าตลาดอยู่ดีที่เราสิพาไปเบิ่งต่อไปค่ะ หลังจากที่ว่าผ่านตลาดบ้านห้วยมาแล้ว แถวแถวบริเวณนี้สองข้างทางนี่ก็จะเป็นร้านอาหารที่เป็นพวกรถเข็นนำแหน่
แถวนี้
จะขายพวกก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ลาบ ก้อย พวกนี้ล่ะค่ะ หากินง่าย ยามมื้อคืนในเมืองอุดรน่ะค่ะ ซึ่งเส้น อ่า ห้าแยกหอนาฬิกา ตรงนี้ก็จะมีตึกคอมอยู่ตึกหนึ่งนะคะ สิเนี่ยเรากำลังผ่านไปนี่ล่ะค่ะ นี่คือตึกคอมนะคะ ตรงด้านหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกา
หรือว่าเพิ่นเอิ้นสี่แยกคอกวัวเก่านะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายไปทางเส้นทางที่เราจะพาไปยูดี
หรือว่าตลาดรถไฟนั่นล่ะค่ะ เส้นทางนี้ก็จะผ่านเส้นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในอุดรธานีคือเซ็นทรัลพลาซาตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งที่เจริญที่สุด
ตรง
จุดใจกลางของเมืองอุดรธานีก็ว่าได้เมืองอุดรนี่จะเป็นเมืองที่บ่มีวันหลับว่าเถาะไปค่ะ
เมือง
ครึกครื้นอยู่ตลอดเวลา ชมบรรยากาศสองข้างทางไปค่ะ มาถึงแล้ว ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือคือห้างที่ใหญ่ที่สุดในเมืองอุดรธานี ซึ่งจะมีไฟแดงอยู่ตรงนี้ ถ้าเลี้ยวขวามือก็จะเป็นทางไป บขส.เก่าค่ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางไป ซึ่งเส้นนี้เราจะตรงไปทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นตลาดยูดี ด้านหน้าก็จะเป็นตลาดรถไฟ และทางด้านขวามือก็จะละจะเป็นตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ของอุดรธานี เป็นแหล่งที่มีการค้าขายและก็ครึกครื้นอยู่ตลอด
เหลืออีกหลายสถานที่ที่เราจะพาไปชมความสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ โปรดติดตามคลิปตอนต่อไปค่ะ